เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับ Tomนิต เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมนะ เส้นเดิมเส้นเคยมา อยู่ด้วยกันอีกครับผมเราก็มาเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ยังรักกันอยู่หรือเปล่า ก็ยิ้มจักหน่อยนึงนะครับผมนะมีอันใดมีความสุขเฮาก็สุขไปน้ำกันเมื่อใดเฮาทุกข์เฮาก็ต้องทุกข์ไปน้ำกันถ้าเมื่อใดเฮา อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดไลค์กดไลค์เคาะใจมาด้วยนะครับผมนะเคาะใจเคาะไลค์มาด้วยครับ ผมมีอย่างหลายแต่เขาเฮาก็ยิ้มไปน้ำกันมีความสุขไปน้ำกัน ผู้ใดมักเฮาก็อยู่น้ำเฮานั่นแหละครับผมนะ มักกันก็อยู่น้ำกันนะครับบ่มักก็ บ่เป็นหยังหรอกเพราะ แต่ก็ อยากให้อยู่น้ำกันนะครับผมเฮาก็มาลงในช่องของเราเช่นเคยหน้าตาเดิมๆมาให้เช่นเดิมกับ Tomนิตผู้ใดมักกะกำลังใจนะครับผมนะ กดใจมา แนวทางเฮาก็คือ เขาแล้วขอร้องหยุดหยุดอย่าโลภมากลาภหายสุภาษิตเขาว่าไว้ ถ้าอาจารย์ใดที่เขาแยกแยกให้เขาตั้งใจให้เฮาเล่นสามตัวเลยครับ ถ้าของเฮานี่ถ้าเขาแล้วมันก็ขอให้หยุดนะครับ มันก็แล้วแต่เนาะว่า เลขแนวทางของอาจารย์แบบใดแบบใดนะครับผู้ใดมักแบบใดก็จัดไปครับ ไม่ต้องไป อะไรมากมายนะถ้าเลขมันจะเข้าถ้าเราดวงเราดีสักอย่างนะ นี่แหละครับอย่าลืมทำบุญทำทานไว้ด้วยเฮาก็จะเว้าเรื่องบุญไปจนว่า เฮาจะได้ทอดกฐินกันเด้อครับ ทอดกฐินก็สิสิ้นสุดบุญกะ7 พฤศจิกายนนะครับผมเฮาก็จะเว้าเรื่องบุญไว้ตลอดเสมอนะครับผมนะช่วงนี้เฮาก็ มาบอกบุญนะครับผู้ใดมีโชคมีลาภนำ Tomนิตกะทำบุญ บุญกฐินใหญ่เฮาก็เอาไปสร้าง ซ่อมแซมเมรุ ที่ชำรุดนะครับปีนี้เนาะ วัดเนินผาสุกจังหวัดสระแก้วมาน้ำมาเด้อผู้ใดบ่ได้บ่สะดวกมาเฮาก็มีเลขบัญชีการทำบุญไว้ให้อยู่นะครับ มา หมู่ว่านนี่เป็นจังใดกับฮานอยของเฮาแน่ผู้ใดหมานบอ ผู้ใดมีโชคนำบอกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ ฮานอยปกติออก484เฮาให้เด่น2ตัว4กับ0เนาะ เขาเด่นๆครับจอบ่เขาเนาะล่างออก86ครับส่วน เราได้ย้ำไว้เสมอมันมาอีหลีนะครับ0เฮาน่ะแม่นบ่เฮาคิดว่ามื้อนี้มันต้องมาแท้ละ0แต่เจาะ0บ่เขานะลูดสายลูดเขาอยู่ครับ408สายลูดเข้าอยู่เนาะ ล่างออก45เข้าครับเขาตัวเจาะ เข้าแล้วก็หยุดผู้ใดบ่ได้ฟังนี่ ผู้ใดเลื่อนเบิ่งนี่ก็บ่ฮู้ว่าทั้งช่องนี้บอกให้หยุดเด้อครับ Tomนิตได้ย้ำไว้เสมอว่าให้หยุดหยุดหยุด ส่วน VIP ออก716 17มาข้างหลังก็บ่ได้เนาะมาแต่ข้างหน้าส่วนล่างออก63ครับโอเค เขาเนาะเขาสายเจาะสายลูดมา วันนี้ครับฮานอยประจำงวด วันอาทิตย์ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่5ครับ นะมันได้หากับบรูว่า ถ้าเฮาจะบอกเลยครับถ้าเฮาบ่มั่นใจปานใดเนาะเฮาก็จะประมาณนี้ครับผมนะ บ่รู้ว่ามันจะเฮาจะเลือกตัวผิดหรือเปล่า ลูด5วิ่ง5ตัวเน้นครับ50 53เน้น50 53ตัวแดงครับตัวเน้น5จับคู่ครับ54 58ทวนอีกครั้ง50 53 54 58รูด5วิ่ง5สายรูดเนาะผู้ใดมักสายใด มือนี้ก็ ต้องรอลุ้นกันนะครับผมนะว่าเป็นยังไงเนาะ เราก็จะมาให้กำลังใจกันอีกทีหนึ่งเนาะถ้าหวยออกเนาะมาครับผม มา สำหรับขอขั้นกลางบุญอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับผมนะ ทั้ง Tomนิตกับมีบุญใหญ่กับ กฐินนะครับผมกฐิน ผู้ใดโชคดีหมานหมานเฮงๆรวยๆเขาก็มาเชิญชวนให้ทำบุญด้วยกันนะครับ เราก็จะหมดไปกับถ้าช่วงกฐินนี่ก็จะเว้าไปก่อนเนาะถ้าหมดกฐินแล้วเราก็ สิ้นสุดการทำบุญของเรานะครับผมนะทางช่อง Tomนิตก็อย่าเบื่อกันเด้อบุญบอกบุญบ่แม่นว่ามากดจังซี่เด้อบ่มักบุญมันก็ต้องอยู่กับดวงเด้อค่ะทั้งบุญทั้งดวงก็ไปคู่กันนะอย่าเบื่อกันนะเพราะว่ามันเป็นช่วง กฐินบุญกฐินบุญใหญ่เฮาก็มาผู้ใดโชคดีนำ Tomนิตกะอย่าลืมทำบุญนำทานนำกันครับ แนวทางเราก็ให้หยุดนะหยุดหยุดมาต่อครับ เข้าแล้วให้หยุด เด่น5กับ8ครับ เด่นมี2ตัว5กับ8 8จับคู่ครับ80 83 84ครับ โอเค เอาอีกครั้งครับ80 83 84โอเคครับผม มื้อนี้มาอาจจะเช้าหน่อยเราขอให้หุ้นด้วยกันเนาะ ล่าหุ้น วันนี้ครับล่าหุ้น VIP เสาร์อาทิตย์จะมีล่าหุ้น VIP เนาะ จะเป็นหุ้น VIP ล่าหุ้นจัดไปครับ3กับ5ลูด2ตัวชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่างเข้าแล้วก็หยุด3กับ5ลูด2ตัวบ่แม่นว่าให้ลูดทั้งบนทั้งล่างลูดบนอย่างเดียว ลูดล่างอย่างเดียวผู้ใดมักเลือกเอาครับบุญดวงของท่านผู้ชมนะครับผมนะ ไปต่อครับผมนะ ตกกันครับ41 42 68ครับโอเค ทวนอีกครั้ง41 42 68โอเคครับผม10ตัวเจาะสายลูดจัดไป3ตัววันนี้มันต้องมาแล้วล่ะนะ3ตัวมันก็ยังไม่เจอกันแต่ว่ามันต้องมาแล้วครับผมนะ มาดูครับว่ามันจะเอาเลือกแบบไหนเนาะมา3ตัวครับ053 153 453 853โอเค จัดไปมากันบ่กับแนวทางมากันจดกัดจดเอาโหลดครับ เขาบ้างรูดบ้างนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงครับผม